ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ เดอะโจ๊กเกอร์ทีวีกันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็อยู่กับเอ่อ deck profile นะครับของ เพลมูน เนาะ ก็อาจจะหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะครับ พอดี อันนี้ผม Export จาก คอมพิวเตอร์ลงมาโทรศัพท์มันเลยไฟล์มันเลยดูแปลกๆลงนะครับเออแปลกๆมันก็ไม่เป็นไรเนาะก็เป็น deck เพลมูนนั่นแหละครับเออที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ก็ใช้ของจากชุดนะครับ V B T ศูนย์ สอง นะครับขีดหนึ่งนะที่หน้ากล่องเป็น Shadow เนี่ยสี่กล่องเลย ก็ถ้าซื้อกล่องเนี่ยก็จะได้เพลมูนแน่ๆหนึ่ง deck นะครับ แล้วก็ deck Shadow เอ่อของเสริมจาก Shadow Paladin เนาะไปซื้อ วี ที ดี ศูนย์ สี่ มาเพิ่มกันได้นะครับ ประมาณนี้ สำหรับ deck Shadow Paladin ก็ไปดูกันที่คลิปเก่าๆได้นะครับ ลงไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เกรดสามกันก่อนเลยละกัน เกรดสามก็จะเป็น Golden Beast Tamer นะครับอ่า ใบนี้ก็เป็น key หลักของ deck นั่นแหละครับเออเป็นตัวท่าไม้ตายหลักของ deck เนาะก็มีความสามารถในการบวกพลังให้ unit ห้าใบนะครับ อ๋อไม่ใช่ ปึ๊บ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 อ๋อก็คือแถวหน้านะจะบวก สามพัน นะครับถ้าเรามี unit ห้าใบหรือมากกว่า แล้วก็อองช่อง van เนี่ยเมื่อตีนะครับ counter blast หนึ่งเนาะนำการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้า soul นะครับแล้วก็ call การ์ดจาก soul ไม่เกินสองใบลงช่อง rear ถึงเห็นความสามารถมีแค่นี้นะครับแต่ว่าไอตัวที่ เด่นจริงๆอ่ะคือพวก rear guard พวกตัวที่เป็นแบบเกรดอื่นๆนะครับเอามาไว้ combo เล่นกันได้เนาะเก่งมาก เกรดสามต่อมาก็เป็นคอมิคาริตี้คิเมรานะครับใบนี้ก็เอามาเผื่อไว้กับ counter charge นะครับเออให้กับ deck ได้นะครับก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่ก็มีเมื่อตีครับบนช่อง rear เนาะ soul blast หนึ่งนะครับนำ rear guard บีหนึ่งใบเข้า soul เนาะแล้วก็บวก ห้าพันจนจบการต่อสู้แล้วก็ถ้าใน turn เนี่ยไม่เคย soul charge เลยนะครับไม่ไม่ใช่ soul charge counter charge นะครับ ใน turn นี้เราก็จะได้ counter charge หนึ่งโอเค ประมาณนี้ก็ไอ้สำหรับความสามารถเนี่ยมันดูจะไม่มีอะไรนะแต่จริงๆไอ้การนำ rear guard ใบอื่นเข้า soul หนึ่งใบเนี่ยมันช่วยให้การต่อ combo อะไรหลายๆอย่างดีขึ้นนะครับ ส่วน Nightmare Doll Alice เนี่ยก็แน่นอนครับว่า เป็นอะไรที่ เอ่อก็เป็นตัวรองอ่ะเออลองเล่นจาก Vanguard เลยอ่ะ เผื่อ Vanguard แบบหลักไอ้ Golden Beast Tamer ไม่ขึ้นก็เล่นอลิสแทนได้นะครับใบนี้เก่งมากมีความสามารถ call Worker ลอยจาก soul ได้นะครับแล้วก็บวก ห้าพัน ได้เนาะเออ แล้วก็เมื่อมันตีเสร็จบนช่อง rear เนี่ยก็จะ call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสามครับจาก soul หนึ่งใบลงช่อง rear ซึ่งไอ้พวกการ์ดที่ไม่ใช่เกรดสามทั้งหลายเนี่ยมันเป็น combo ที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับในการทำรอบโจมตีของเพลมูน นะอันนี้ผมบอกไว้ตามตรงเลย โดยเฉพาะไอ้ Jumping Jill นะครับ Jumping Jill เกรดสองเนาะก็บอกว่าเมื่อลงสนามจาก soul เนี่ยก็คือนำ rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบครับเข้า soul แล้วก็ call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสองครับใน soul หนึ่งใบลงช่อง rear guard ในแถวหลังนะครับ เออเห็นไหมแค่มันออกจาก soul ครับ ปุ๊บมันก็หาเพื่อนออกมาในแถวหลังได้แล้วที่ไม่ใช่เกรดสองอ่ะเอาแบบเกรดหนึ่งเกรดสามก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาเอาเกรดหนึ่งกันแหละเพราะว่าเอามา boost อะไรเงี้ยเออ ต่อไปก็เป็นไนโตรจักเกอร์ครับ ไอ้นี่ก็เอามาไว้หาการ์ดใน soul เนาะเออหาของเข้า soul อะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็ไออามาลานซ์บีเทเมอร์เนี่ยก็เอามาทำ combo นั่นแหละครับ เพราะว่าค่า cost มันมีความสามารถในการนำ rear guard ไปอื่นของคุณหนึ่งใบเข้า soul เนาะแล้วบวกสามพันได้นะครับ ผมแนะนำเลยก็คือ ไปถ้า deck เพลมูนต้องใช้ skill การเล่นค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะเพราะว่ามันต้องค่อนข้างต้องใช้ loop combo ที่ค่อนข้าง มีตัวสำคัญเยอะนะครับ ถ้าทำติดแล้วคือตียาวๆได้เลยเนาะเออตียาวๆได้เลยอะแบบคู่แข่งแบบรับ damage ไม่มี trigger อะไรเงี้ยโอ้โหเราตียาวๆเลยครับ ตียาวๆเลย ตีได้แบบ turn นึงก็ ที่ผมเคยโดนก็ประมาณหก wave ได้มั้งอืมสี่ห้า wave อะประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะโอ้โดนสี่ห้า wave ในภาค V ก็ไม่ใช่อะไรที่มันนี่นะครับเออ มันหนักนะครับ ส่วนเกรดหนึ่งก็จะมี Midnight Bunny นะครับอืม Midnight Bunny ก็ตัวหลักเลยครับ เมื่อ boost soul charge เนาะก็แล้วก็มา boost แล้วก็ฮิตเนี่ย จะเอาตัวเองเข้า soul เนาะแล้วก็ call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งจาก soul หนึ่งใบลงช่อง rear ได้นะครับ ส่วน Starting Presenter นี่ก็เอาไว้เล่นตอนช่วงต้นเกมนั่นแหละ เอามาเพิ่ม soul เพิ่มอะไรเนาะ แล้วก็ถ้ามันถูก ride ทับเนี่ย เอาการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้า soul ได้นะครับ แล้วก็ soul charge หนึ่ง อ่า แล้วก็สามารถนำการ์ด ที่ถูก soul charge เนี่ยลงช่อง rear ได้นะครับ คือเป็นตัวเพิ่ม soul ในช่วงต้นเกมที่ดีมากเลยนั่นแหละ ต่อไปก็เป็น Purple ครับ Trace Pieces เนาะ Purple เนี่ยเป็นตัวที่แม้จะอยู่ในภาคหลัก ไอ้ภาค G อันเก่าหรือว่าจะเป็นภาค V เนี่ยก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ เออ ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ก็บอกว่าเมื่อเข้า soul จากช่อง rear เนี่ย soul blast หนึ่งครับตัวเองเนี่ย เออ soul blast การ์ดติดชื่อ Purple นะ สามารถสามารถสามารถ soul blast ตัวเองได้นะครับ อืม แล้วก็ call การ์ดจาก soul หนึ่งใบลงช่อง rear ไอ้ call การ์ดจาก soul หนึ่งใบลงช่อง rear เนี่ยมันไม่สนนะครับว่าเกรดอะไร ขอแค่เป็น เอ่อ ขอแค่จาก soul พอเนาะ แล้วก็ไอ้ Fluster ครับ คาเด็ดอันนี้ผมก็เอามาไว้เป็นตัวเอาไว้ soul charge อะไรประมาณนั้นเลยนะ ถ้าใครไม่อยากใส่ใบนี้ก็ไปเพิ่มไอตัวเกรดสองก็ได้นะครับเกรดสองที่เอาไว้เพิ่ม soul กับไอตัวดูดเข้า soul อะไรเงี้ยนะเออไปเพิ่มที่ตรงนั้นได้นะอันนี้ผมแค่อยากลองใส่มาเฉยๆเนาะ นี่ก็เป็น trigger กับตัวเริ่มนะครับ โอเค ประมาณนี้ผมก็ใส่เป็น front trigger ห้าใบนะครับ cri สามใบ heal สี่ใบ แล้วก็ draw อีกสี่ใบนะครับนี่นี้ front ค่อนข้างสำคัญนะ แต่ก็พก cri ไว้ด้วยนิดนึงก็จะดีกว่านะครับเผื่อช็อต แบบคู่แข่งไม่สนใจอย่างเงี้ยเออเราก็ critical trigger อะไรก็ผ่านไปนะครับ กดดันคู่แข่งได้ เอาเลยแล้ว อ่าอันนี้ก็เป็น list deck นะครับ ทั้งหมด ที่ผมเอามาย่อลงในรูปเดียวนะครับ อ่ะก็จะเป็น deck ของอาซากะเนาะเป็น clan Accel สำหรับใครที่อยากจะ จัดตามหรือว่าขี้เกียจย้อนกลับไปดู ตอนต้นๆเนี่ยก็แคปรูปไปได้ครับแคปรูปนี้ไว้ก็ได้เนาะเอาไว้ดูตอนจัด deck หรือว่าไงนี่เนาะครับ เออก็ประมาณนั้นแหละ deck นี้แนะนำนะครับว่าเล่นค่อนข้างยาก มือใหม่ผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่ที่ต้องการจะเล่น แต่ถ้าอยากเล่นจริงๆ ไปฝึก combo มาให้แม่นนะครับ ฝึก combo ให้แม่น ถ้าฝึก combo ได้แน่นอนครับ รับรองเลยว่าเก่งมาก เพราะผมเคยโดนมากับตัวแล้วมันเก่งมากนะครับ ผมบอกตรงๆเลย ว่าเก่งมากๆ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ เพลมูนในวันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบการทำคลิปแบบ PowerPoint แบบนี้ก็บอกผมได้นะครับ คอมเมนต์บอกได้นะครับ หรือจะกดไลค์ก็ได้เนาะ เออหรือมีข้อติเตือนอะไรก็บอกได้นะครับ บางทีตอนผมทำเนี่ย ผมอาจจะลืมนับจำนวนการ์ดหรือนับพลาดอะไรในคลิปก็บอกกันได้นะครับ เออ เผื่อผมนับพลาดอะไรเงี้ยแบบใน deck ต้องมีห้าสิบใบเดี๋ยวผมใส่มาห้าสิบเอ็ดหรือใส่มาแค่สี่สิบเก้าอย่างนี้ก็ บอกกันได้คอมเมนต์บอกกันได้เนาะโอเคช่วงนี้ช่องก็เงียบๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าคลิปมันก็ เอาบอกตรงๆคือมันไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงช่องนะครับโอเค มาบ่นแค่นี้แล้วกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องของเราได้นะครับ ก็อยากจะขอฝากช่อง The Joker ที วี เอาไว้ในใจกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาดูใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเล่น Vanguard นะครับ ก็จะมีมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละ แต่อาจจะไม่ได้มี เป็นการ์ดจริงๆเยอะนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้ซื้อ Vanguard เท่าไหร่แล้วช่วงนี้ก็จะไป เน้นพวก Battle Spirit ไปเยอะนะครับ ประมาณนี้ ถ้าชอบไปลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย